ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งกุศลส่งไปถึงท่านตลอดนะครับนะเป็นนิพัฒน์บุญนะนะเป็นบุญที่ส่งผลตลอดนะ
เดินมาเรื่อยๆ
นะ อา
ภะ
ภะคะวะ
คะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะ
ภะคะวะโต อะระหะโต
สัม
สัมมา
สัมพุท
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ทรัพย์ของข้าพเจ้า
ทรัพย์ของข้าพเจ้า
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ขอถวายพระพุทธ
ขอถวายพระพุทธ
ขอถวายพระธรรม
ขอถวายพระธรรม
ขอถวายพระสงฆ์
ขอถวายพระสงฆ์
ขอถวายเป็นพระราชกุศล
ขอถวายเป็นพระราชกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระพันปีหลวง
พระอันดีหลวง
ด้วยจิตใจจำนง
ด้วยจิตใจจำนง
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้พบเมืองแก้ว
ขอให้พบเมืองแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้การศาสนาพระศรีอาน
ขอให้ทันพัฒนาทัศยาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
เบื้องหน้าโน้นเถ
เบื้องหิน้าโน้นเธอ
น เอาสาธุ อธิษฐานมาเลย บัดนี้พร้อมแล้วที่จะได้อัญเชิญ ยอดมหาเจดีย์ศรีมงคลเขตขึ้นสู่ยังยอดเจดีย์ มงคลคาถา
โอ้ย เกเส เส ปะทาวิโป คะเล อภิเส สัพพะพุท โอปะโม ตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปา โต ติตังสุขัน โตจะ สุปกาเกนังก
กรอกรอมือนะครับกรอมือตามนะครับ
ครับปล่อยเชือกปล่อยสายโยงมาเรื่อยๆนะครับปล่อยมาเรื่อยๆพยายามจะดึงไว้ให้เข่งนะครับ
ก
ตอนนี้ภาพอันสดสวยงดงาม กำลังทะยานขึ้นสู่ยอด องค์มหาเจดีย์ ด้วยความงดงามครับ
มังคะเล เก เส เส ปะตะวิโป คะเล อภิเส เก
ปล่อยสายโยงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
สัมภ พุ ทานังอัตตา ปัจจินังกายกรรม วาจากรรมังปะทะ กินังปะทะกินังมโน กัมมังวานิ เต เต ปะทะ กินังปะทะกินานิกาตวานาลพันต เต ปะทะกิเน ยันโต โพธิยาโม เล สักยานังนันติวะ ตโน เอ วังตวังวิจโย โห ติจย สุจยมังคะเลอปลาจิตปัน เก สิ เส ปะตวิโป คะเลอภิเส เก สัมภพุทธา ปะตังสุ จิตังสุขโนสุโมโห โต สัสุเยตังพระมจา นิสุปทังขินังกายกรรมังวาจากัมมังปทังขินังปทังขินังมโนกัมมังปณิเตเตป
ทำพิธี
ทังขินังป
ยอมฉัตร ขึ้นสถิตประดิษฐานเหนือมหาเจดีย์ศรีมงคลเขต
ทัง ขินา นิกัต วา
ขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนาสาธุพร้อมกันสาธุสาธุ สาธุ อนุโมทามิ ได้มงคลที่อยู่ในมือท่านนะครับหลวงพ่อยกให้นะครับใครดึงได้ดึงเอา
อ่าบ่บ่ต้องญาติกันเด้อแบ่งกันแบ่งกัน นะครับ
ตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ
ครับก็ใหญ่อยู่ข้างหลังกันมันเหลือก็เอาขึ้นมาเด้อ เนาะเอาไว้ใส่งาน อีก ครับแบ่งกันแบ่งกันอ่า
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา ภาเวนะสัทธาโส ติ ภวันตุเต